สวัสดีครับ ผมศาสตราจารย์นายแพทย์ปิยมิตร ศรีธรา คณบดีคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาลัยมหิดล ยินดีอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาพบปะกับน้องๆในวันนี้ Research เนี่ยนะอย่าไปคิดว่ามันเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนมาก แต่จริงๆเนี่ยคำว่าการวิจัยเนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเราเกิดคำถามอะไรขึ้นมาเนี่ยเราใช้ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เข้ามาตอบคำถามอันนั้น อันนั้นน่ะก็คือ Research Research อาจจะมีตั้งแต่เล็กๆไปจนถึงใหญ่ๆได้ เอาในวิทยาศาสตร์การแพทย์เนี่ยการวิจัยเนี่ยสำคัญมาก เพราะว่าเรากำลังมุ่งเน้นในการรักษาคนที่ป่วย หรือการป้องกันไม่ให้คนเจ็บป่วย สิ่งเหล่านี้ถ้าเกิดคำถามขึ้นแล้วเราไม่ตอบ เราทำไปโดยที่เราไม่ได้ทำการวิจัยก่อนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการทำที่ผิด แล้วก็ไม่ได้แก้ปัญหานั้นจริง ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้ที่เกิดการระบาดของโควิดเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเรามีคำถามว่า พืชผักสวนครัวที่เราใช้กันอยู่เนี่ย อะไรบ้างที่มีฤทธิ์ในการ ต้านไวรัสโควิดหรือป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโควิดได้ เราก็เกิดคำถามแบบนี้ขึ้นเราก็ต้องไปเอาพืชผักสวนครัวหอมกระเทียมขิงข่ากระชายอะไรทั้งหลายเนี่ยมาทดสอบดูว่า สารที่มีอยู่ใน ผักพื้นบ้านเหล่านี้มีอันไหนที่ต้านไวรัสโควิดได้ดี อย่างเช่นเราไปทำร้อยกว่าชนิดเนี่ยแล้วก็ไปเจอว่ากระชายเนี่ยสามารถมีฤทธิ์ในการต้านโควิดได้ดี เราก็มาต้องมาศึกษาต่อว่า สารอะไรที่สำคัญอยู่ในกระชายเนี่ยที่เป็นตัวต้านไวรัสโควิดได้ดี อันนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่ามีคำถามเกิดขึ้นก่อนว่าเราจะไปใช้ ผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอะไรที่จะมาช่วยในการรักษาหรือป้องกันโควิด ก็เป็นโจทย์แล้วก็ทำให้ไปทำวิจัยต่อจนกระทั่งได้คำตอบออกมา อันนี้ก็เป็นตัวอย่าง การวิจัยนี้จริงๆไม่ใช่เป็นเรื่องสลับซับซ้อน สามารถมีตั้งแต่เรื่องง่ายๆที่ต้องการตอบคำถาม ยกตัวอย่างเช่นตอนที่หน้ากาก อนามัยเนี่ยมีไม่พอใช้ แล้วเรามีจำนวน เอ็น เก้าสิบห้า ที่ไม่พอใช้ทั่วประเทศเนี่ยมีคำถามว่าเอ๊ะหน้ากากเนี่ยใช้ไปแล้วไม่ทิ้งได้ไหมเอากลับมาใช้ได้อีกหรือเปล่า ทีมวิจัยที่ทำง่ายๆเลยก็คือว่าเอาหน้ากากที่ใช้แล้วเนี่ยปนเปื้อนกับเชื้อไวรัสหรือเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเอาไปฆ่าเชื้อแล้วนำมาใช้ใหม่ก็พบว่าการเอามาเจอแสง ยู วี ประมาณ สามสิบ นาทีเนี่ยสามารถฆ่าเชื้อทั้งไวรัสแบคทีเรียต่างๆโดยที่ไม่ทำให้โครงสร้างหน้ากากเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ด้วย การทำการศึกษาวิจัยง่ายๆแบบนี้ก็สามารถทำให้เกิดเอาการเอาตู้ ยู วี เนี่ยมาใช้ในการทำความสะอาดหน้ากาก อนามัย จะเป็น เอ็น เก้าสิบห้า ที่ตอนนั้นหายาก แล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ถึง สี่ ครั้งด้วยกัน โดยการที่ผ่านแสง ยู วี ในการฆ่าเชื้อ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของงานวิจัยที่สามารถ แอพพลาย ไปใช้เป็นประโยชน์ได้เลยเป็นต้น การจะทำวิจัยเนี่ยต้องเริ่มจากการ ตั้งคำถาม แล้วก็หาคำถามวิจัยที่เหมาะสม แล้วก็จะเกิดการเอาการตอบคำถามอันนั้นเนี่ยเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่างยกตัวอย่างอย่างการทำความสะอาดหน้ากากเนี่ยก็เกิดการนำไปสร้างตู้ ยู วี พลังสูง ซึ่งสามารถ disinfect หรือฆ่าเชื้อได้ภายในเวลา ห้า นาที ช่วงที่อุปกรณ์การแพทย์ไม่พอใช้ก็ถูกนำเอาตู้ ยู วี เนี่ยไปใช้ช่วยโรงพยาบาลต่างๆมากมาย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า งานวิจัยเนี่ยไม่ได้ต้องสลับซับซ้อนอะไรเลย แต่สามารถตอบคำถามแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้จริง จริงๆการแพทย์ในอนาคตเนี่ยเรามองเห็นอยู่แล้วว่า จะมีการใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาช่วยทางการแพทย์เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าข้อมูลหรือ วิชาการทางด้านการแพทย์เนี่ยขยายตัวอย่างรวดเร็วใน สอง ปีอาจจะมีข้อมูลเพิ่มขึ้นเกือบเท่าตัว การศึกษาเรื่องต่างๆก็มีความรู้ลึกมากขึ้น ก็เกินกำลังสติปัญญาของมนุษย์ที่จะไปจดจำเรื่องเหล่านี้ได้หมด เพราะฉะนั้นการใช้ปัญญาประดิษฐ์เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือไม่ว่าตั้งแต่การวินิจฉัย การเลือกวิธีรักษา การประเมินผลการรักษาเนี่ย จะมีบทบาทมากขึ้นสำหรับปัญญาประดิษฐ์ ขณะเดียวกัน การสื่อสารทางด้าน ไอ ซี ที เนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ห้าจี ก็เข้ามาแล้วในประเทศเรา แล้วเราก็ สามารถที่จะ มีแบนด์วิดท์ในการติดต่อ ที่กว้างขวางขึ้น เพราะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าการผ่าตัด ผ่าน ทางไกลโดยการใช้หุ่นยนต์เนี่ย อาจจะเป็น เรื่องที่เกิดขึ้นในอนาคต ตั้งแต่การใช้โอเปอเรเตอร์ที่อยู่ในจังหวัดหนึ่งไปผ่าในที่ห่างไกล หรือ การเอาปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วย ในการทำผ่าตัด เพราะว่าปัญญาประดิษฐ์ตอนนี้ในแง่ของการสร้างภาพทางด้านการแพทย์เนี่ย เข้ามาช่วยอ่านเข้ามาช่วยวิเคราะห์เนี่ยจำนวนมากแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์อีกจำนวนมากมาย จริงๆการบริหาร สาธารณสุขเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราจะสามารถเอา พูดง่ายๆว่า resource ที่มีจำกัดเนี่ยไปใช้อย่างเหมาะสม แล้วก็คำถามที่เป็นทางด้าน healthcare management เนี่ยกลายเป็นคำถามที่สำคัญ ผมยกตัวอย่างเช่นว่าในประเทศไทยเนี่ย ใน ช่วงที่มีการระบาดของโควิดเนี่ยเราควรจะเลือกวัคซีนอะไรที่มาฉีดให้กับประชาชนคนไทย ที่จะเกิดความคุ้มค่าได้มากที่สุด มันจะต้องมีการคำนึงถึง ประโยชน์ที่ได้รับจากวัคซีน ผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้น จำนวนคนที่เราจะต้องฉีด ราคาของวัคซีนแต่ละชนิดที่มีความแตกต่างกัน สิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเป็นคำถามวิจัยก็จะเกิดการทำวิจัยเพื่อที่จะคิดว่า เราควรจะเลือกวัคซีนอันไหนที่เหมาะสมกับประเทศของเรามากที่สุด มันจะต้องไปลงรายละเอียดเรื่องของการขนส่ง การเก็บรักษาวัคซีน แล้วก็อาจจะมีคำถามต่อเนื่องอีกว่าแล้วจะฉีดในคนกลุ่มไหนก่อน เอ่อที่จะทำให้ ประเทศเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุด อันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำถามวิจัยทางด้านที่เรียกว่า healthcare management ซึ่งมีความสำคัญมาก แล้วก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของระบบเศรษฐศาสตร์สาธารณสุข ในประเทศเราเนี่ยมีงบอยู่จำกัดที่จะใช้ในการดูแลประชาชน เนื่องจากเราให้การดูแลประชาชนเนี่ยทั้งประเทศ โดยระบบประกันสุขภาพแห่งชาติ เพราะฉะนั้นการเลือกใช้ resource อย่างเหมาะสม แล้วก็ทำให้เกิด ประสิทธิผลสูงสุดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะฉะนั้นหลักสูตรที่เราเนี่ยคิดขึ้นมาเกี่ยวกับ healthcare management เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับประเทศมาก แล้วเราก็มุ่งหวังว่าจะมีหมอจำนวนหนึ่ง ซึ่งมาให้ความสนใจกับเรื่องเหล่านี้ รวมไปถึงการบริหารงานในโรงพยาบาล ซึ่งก็จะเป็นมุมเล็กหน่อย แต่ก็ต้องทำวิจัยภายในโรงพยาบาลเองว่าจะทำยังไงที่จะใช้ resource ที่โรงพยาบาลมีอยู่เนี่ย ให้ได้ประสิทธิผลสูงสุด ก็เป็นคอนเซปต์เดียวกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นที่มาที่เราคิดว่าจะต้องมีแพทย์จำนวนหนึ่ง ซึ่งมาทุ่มเทกับ ความเข้าใจเรื่องของ การบริหารจัดการ ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด อยากให้น้องๆในระดับมัธยมเนี่ยเริ่มคิดคำถามวิจัยที่เหมาะสม แล้วก็ลองใช้ระเบียบวิธีทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเข้ามาตอบคำถาม คำถามที่ตัวเองตั้งขึ้น แต่ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องไปดูก่อนว่าคนอื่นเขาทำไว้แล้วแค่ไหน เพราะว่าถ้าไปทำสิ่งที่คนทำไว้แล้วก็จะไม่มีประโยชน์ เพราะนั้นก็จะต้องไปดูสิ่งที่ผ่านมาในอดีต ที่มีคนทำไว้และอะไรบ้างที่ยังไม่ได้ทำ ยังไม่มีคำตอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องใหม่ๆที่เกิดขึ้น ที่เป็นปัญหาทางด้านสาธารณสุข ทางด้านการแพทย์ ทางด้านวิทยาศาสตร์การแพทย์ น้องๆก็สามารถที่จะไป ฝึกตั้งคำถามวิจัย แล้วก็ลองร่างออกมาว่าจะใช้ระเบียบวิธีวิจัยทำอย่างไร จึงจะให้ทำให้ได้คำตอบมา อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เรามุ่งหวังให้นักเรียนมัธยมเนี่ยเริ่มมีความคิดในสิ่งเหล่านี้ เมื่อเขาเข้ามาเป็นนักเรียนแพทย์ นักเรียนแพทย์ที่เป็นไฮบริดในด้านต่างๆเนี่ยเขาจะได้สานต่อ คำถามวิจัยเหล่านั้นเพื่อหาคำตอบต่อไป